สวัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือเรื่องไข้เลือดออกกลับมาแล้วในช่วงฤดูฝนนี้ นะครับ ปีนี้น่าเป็นห่วงมาก นะครับ สถานการณ์การแพร่ระบาดของไข้เลือดออกตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงยี่สิบสอง หนึ่งมกราคมถึงยี่สิบสองมิถุนายนที่ผ่านมาประเทศไทยพบรายงานผู้ป่วยไข้เลือดออกแล้ว สามหมื่นเก้าพันสองร้อยสิบหก ราย มากกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ช่วงเวลาเดียวกันถึง หนึ่งจุดสอง เท่า เห็นเลยกันน่ากลัวมาก โดยเฉพาะในเขตสุขภาพที่เจ็ด จังหวัดขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์อะไรพวกนี้ได้รับรายงานผู้ป่วยทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ราย พบผู้ป่วยเสียชีวิตหนึ่งราย กลุ่มอายุที่มาอัตราป่วยสูงสุดคือกลุ่มอายุ สิบถึงสิบสี่ ปี นะครับ จังหวัดที่มีอัตราป่วยสูงสุดคือจังหวัดมหาสารคามเนื่องจากช่วงนี้ฝนตกลงมาโดยเฉพาะ ไข้เลือดออกจะระบาดมากในช่วง ฤดูฝนของทุกปี สิ่งสำคัญคือควบคุมโรคอย่างรวดเร็วหากพบผู้ป่วยและกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์และลูกน้ำยุงลายเสีย เพื่อลดจำนวนยุงลายพาหะนำโรคให้เหลือให้น้อยที่สุด นะครับ หากปล่อยให้มีการแพร่ของโรคในฤดูกาลระบาดแล้วจะทำให้การควบคุมโรคทำได้ยากยิ่งขึ้น ซึ่งกรมควบคุมโรคได้เน้นมาตรการสำคัญในการจัดการปัญหาไข้เลือดออกคือมาตรการสามเก็บคือเก็บบ้านเก็บน้ำให้มิดชิดเก็บขยะ นอกจากมาตรการสามเก็บแล้วขอให้เพิ่มหนึ่งทอคือทายากันยุง ซึ่งสามารถไล่ยุงได้นานถึงหกชั่วโมงพร้อมทั้งเสนอมาตรการสี่เน้นสี่เดือน นะครับเพื่อลดจำนวนผู้ป่วยในช่วงเวลาดังกล่าวโดย ประการแรกคือเน้นการเฝ้าระวังโรคและยุงพาหะโดยการสำรวจและทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุง เพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายอะไรพวกนี้ ประการที่สองเน้นการตอบโต้และควบคุมยุงพาหะโดยหน่วยงานสาธารณสุข ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นควบคุมไข้เลือดออกให้มีคุณภาพตามมาตรฐานวิชาการ นะครับ ประการที่สามคือเน้นการวินิจฉัยและรักษาที่รวดเร็วโดยผู้ป่วยสงสัยติดเชื้อไข้เลือดออกทุกรายควรได้รับการคัดกรอง ตรวจวินิจฉัยด้วยชุดไข้เลือดออกแบบรวดเร็วให้หน่วยบริการปฐมภูมิ ประการที่สี่คือเน้นการสื่อสารความเสี่ยง โดยเฉพาะให้ร้านขายยาและสถานพยาบาลทางการแพทย์งดจ่ายยากลุ่ม ลดปวดคลายกล้ามเนื้อให้แก่ผู้ป่วยที่มีอาการเข้าได้กับโรคไข้เลือดออกเพราะยากลุ่มนี้ โดยเฉพาะ non-steroidal anti-inflammatory หรือว่ายาต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์อะไรพวกนี้ยากลุ่มนี้ทำให้เกิดการระคายเคืองกับกระเพาะอาหาร ทำให้เกล็ดเลือดไม่แข็งตัวอาจทำให้เลือดออกมากขึ้น นะครับทำให้โรครุนแรงขึ้นและก็เสียชีวิตได้ นะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวัง นะครับไข้เลือดออกกำลังจะกลับมาแล้วแล้วก็ปีนี้แนวโน้มจะสูงขึ้นเรื่อยๆ ปัจจุบันเรามีวัคซีนป้องกันไข้เลือดออกแล้ว นะครับ ฉีดสองเข็มห่างประมาณสามเดือนได้ผล เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็ลดอัตราตายแล้วก็ลดลดอัตราการนอนโรงพยาบาลได้ นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ